สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวนะจ๊ะ มื้อนี้เตยสิพาทุกคนไปเบิ่งอีพ่อกับน้าบ่าวเฮ็ดเถียงนาน้อยคอยฮักเนาะ เพิ่นปลูกเถียงใหม่เนาะไว้ เฝ้าสวนยางเพิ่น มีแผนในอนาคตว่าเพิ่นสิปลูกยางเนาะเฮาก็สิเป็นสาวสวนยาง <laughs> ถ้ากรีดยางนำเพิ่นบ่ ถ้าเพิ่นเฮ็ดไปได้ฮอดไสละไปเบิ่งปะ แต่เพิ่นอยู่ทางไหนต่อเออ จะดิคาบแขนก่อนจ้ะ
ใช่ส่งส่งไป
โอ้
ยายเย้า
อัปเดตอัปเดตให้อัปเดตให้นายาวเบิ่งก่อน
<laughs> ยกแล้วจะดับ
ไกลสิได้อยู่แล้วติ
ยกเต่าแล้ว
เสียงหน้าน้อยค่อยค่ะ
ต่อมาอย่างต่อ ฮะ มาอย่างนี้ ไปกินมะกระโดมมา
ถึงใหญ่แล้วขอจะห้องพอ เฮ็ดนับเป็นอันนี้เป็นเราไป สองห้อง
หกเมตร หกเมตรสูง
คักเลยเนาะเพิ่นสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นได้นี่ นี่ทางน้อยๆนั่นก็เป็นเตาไฟเพิ่นว่า อันนี้ก็ห้องนอนเนาะห้องนอนน่ะสิมีอยู่สองห้อง ซ้ำเฮือนเอาโลดนะ
ที่ไฟมันก็สีมัน
นี่ก็อีพ่อกับน้าบ่าว แล้วก็พี่น้องเนาะเพิ่นมาซอย มีเสาดินพร้อมได้กันปวกขึ้น ไปเบิ่งใกล้ๆกัน สองห้องสองห้อง
ใจเย็นใจเย็นไปก่อน ใจเย็นไปถึงโหมาคือก็มาแล้วไม่ไร
เริ่มเสาไม้แล้วพี่เอกนำเสาปูนแล้ว
ฟ้าตกปูไว้นั่นแหละไปเพิ่มกระโตะทั้งลูกกระโตะวะ
บอนเสา
ฉันก็ใช่ใช่
บัดบัดแล้ว
ตัวนั้นผู้ใดจังดึง
จังได้นะก็ไปทำให้อยู่ชื่อเลยตอนนี้ก็แล้วกัน
น้ำมันค่อยคลายน็อตเนาะ
ตีนเชาอะไรจังดึงมันแน่ อุ้ย
ตกใจวะ
มาแล้ว
ไปบาดเดียวกระโดด
เจ็บแล้ว
ตัดเขา
หันน็อตเข้าไปนั่น
เอารถมาเลย โอ้ต้องคิวไป ไปเลยพอเลย ปีกมันลอยอยู่ด้วยเนาะโอ้ยนี่ไหน
ทางนี้เป็น ท่อเพิ่นสิเอามาเฮ็ดห้องน้ำอยู่หน้าเนาะ สบายไปอีก สามท่อก็เหลือเฟือแล้ว แบบว่าป่ามันบ่ค่อยมีแล้วเด้นี่เพิ่นบุกเบิกเบิดแล้วนี่ เราก็สิเฮ็ดห้องน้ำทดแทนเอา เนาะต่อ ต่อเข้าห้องน้ำอยู่ติต่อ เฮ้อ ไปใส่ก็ไปนำ มาเผาเพิ่นเฮ็ดเถียงไว้นี่ คือบ่เผาเถียงพูจักหน่อยมีขโมยมาได้ต่อ
โดดลงแล้วทางหลุม โดดลงคน
ใครดอกเนาะมีแต่สร้างบ่ได้จ้าง
พอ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  ลมแล้ว
ไม้ก็ นี่แหละตัดเอาบ่อนเพิ่นโค่นลงนี่แหละ ได้ซื้อท่อ เสาดินแล้วก็พวกสังกะสงกะสีไม้ผาเซอร่า เหล็กตะปูโอ้ได้ซื้อหลายอยู่ เท่าบ่เปลืองค่าสร้างเท่านั้นแหละ
เขาจะขึ้นแน่นพดไปเอาไป
พอ
นี่
ห้องห้องขาไปนั่นเนาะ
สิบมันน้ำมันเข้าไป
กิ้งไปแล้ว
มันเพ่งอยู่ที่ชนมัน
น้ำมันดอกก่อนเนาะ
มันจะบุกเถ
เย็นสบาย ดินเพิ่นเบิดนี่หันมีอยู่หนึ่งเฮกตาร์เนาะที่แม่มีน้องชายอยู่สองคนกะแบ่งกันคนละหนึ่งเฮกตาร์ส่วนของเราก็ยัง ยังประมาณ เท่าไหร่เนาะประมาณห้าเฮกตาร์นี่ละเออประมาณนี้ซะทั้งดินนาทั้งดินที่แบบโล่งๆเนาะ ปะพาไปเลาะเบิ่งทางพูนบาดนี้เพิ่นเฮ็ดหัวเกือบสิฮอบแล้วล่ะ อุ้ยนี่เสียงจักรก่อน ทางนี้สิมีเถียงหลายเด้อ แต่ว่า ครอบครัวเดียวเนาะ นี่มีหนึ่ง อันนี้ข้อไก่เด้อนี่บ่เป็นเถียงมีสอง สามบอลลีอยู่พุ่น ครอบครัวป้านวลแล้วก็ลูกๆเพิ่นเนาะ ลูกๆเพิ่นก็มีครอบครัวหมดแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเช็ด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 ปักต่อ นางงอแง นางงอแงโอ้ยบ่ได้ซื้อขนมมาให้
แหงเบื่อบานบ่
เจ้าว่าแม่นี่แม่เมื่อบ้านเฮ็ดหยังนะเอาพาไปยัง
มันไม่มีหนังมือก้อยลงใจหลังงาน
เออ <laughs> นางงอแง <laughs> เอ้ยยิ้มละยิ้มละ ยิ้มละยิ้มละ ดียัง <laughs>
อืมเจ้าก็ปุ่นมาคือ
เออ
ปลาลูกน้อยสามตัวไว้อาม่านี่เนาะสั่งมือแหละจมเสร็จก็มาคือ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เหรอ
เออมาพี่มาพี่ ไอ้ไหน ยัง เบิ้ง เออน้ำออกลายดิต่อพี่พี่มาโยกน้ำพี่ มาไว้พี่ เออ น้ำออกลายก็อยู่หน้าเฮาอีก หน้าเฮาแบบว่าออกจะลอดจะลอดเนาะท่อมันแตก โอ้ยอยู่นี่ก็มากระเสกดกดก กรีดยางว่ะ <laughs> กรีดยางติ แถวนี้มีแต่เถียงยกพื้นเด้อมีแต่เถียงคอยผู้เดียวแหละเป็นเถียงดิน
ก็หายก
เนาะงอแงเนาะ บ่เบอร์บานจักเธอบ่งอแงนี่ หึ ไปไปขุดจิล่อถือเสียมละไป
เลิก
พูนขุดจิล่อพู
มันถึงจะยกคืน
ไป ไปขุดจิล่อปี หึ ไปไปพูดเบิ่งเบิ่งพี่สิได้บ่ หัวหน้าเด็กน้อยให้เสื้อใจค่อย เนาะเฟสเนาะ มาตามมาตามมาสิพาไปขุดจิล่อนี่ อืม แนมหากันเด้อ จิล่อมันก็บ่ค่อยสิมีดอก ฝนตกแล้วก็มันบ่อันมันก็เลยบ่เห็นขุยมัน เนาะเสียงต่อ โอ้ยพันได้ฮอดสิได้จกล่ะ เสียหูมันนะ เบิ่งดูฮะ กับมันฟ้าอันนี้เนาะ <laughs> ไม่ใช่เฟส ให้มาขุดเถอะหนึ่งฮะโตบะ หึพี่พี่หูมันดูสิ เออมันต้องได้แน่นอน อ้าว ตายให้ความหวังเด็กน้อยแล้วบัด เฮ้ยได้แล้วนะ โอ้เลิกแท้ ไปขุดจิหล่อยามนี่ก็คือสิ คือสิบ่ได้อ่ะ <laughs> เฟสที่กิกระเดือด อ้ามันคือหลักแท้ เอ้ยเบิดมือสิได้อีบ่สิบโต โอ้ทันแล้วทันแล้ว เอาละไหม โอ้มีปีกซะด้วยเด้อ นี่เอาเอาได้ เอาบ่จี้เอา เออเอาโอ้เออเจ็บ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  เอามาเอามาเอาไปหาคุยไหมนี่ มีปีก เอา โอ้ยฝนตกอีกแล้วพี่น้องเบอร์งอเบอร์ เล่นไว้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 เล่นไว้ไว้ ตายแหงสามบาทนี่ เมื่อก่อนเด้อทุกคน เฮ้ยฝนตกห้ามเร็ว เล่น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 เฮ้ยเห็นดอกเห็นดอก
นี่แหละ
ใครอยู่ไหมจิกโบกบ่กิน
กึบเลย บ่กินแล้วมันนัก
โบกกัดบ่เข้าได้
อันนี้ มาหมด
คักได้เนาะทั้งเทิงก็เป็นชั้นหนึ่งทั้งลุ่มนี่ก็เป็นชั้นหนึ่งแล้วก็บ่อนนั้น ที่มันเป็นวากนั่นก็เอาไว้นั่งลิ้นโอ้ย คักได้เถียงแบบเนี้ย ทั้งลุ่มนี้เพิ่นว่าสิก่อพื้นเบิดเลยเนาะ แล้วก็เอาเครื่องเอาของเข้าไว้ในหั้น แก้วแก้วแก้ว ถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เพิ่นยังสิมุงหลังคาไว้อยู่เพราะว่าถ้าบ่มุงไว้อะไม้มันสิร้าว มันสิเฮ็ดยาก ฝนแฮ่งตกใส่อยู่เรื่อย
ดันคือกัน แต่มันสิทิ้ง
โอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่งบัดมันแล้ว คราเบิ่งนำกันเด้อ นี่เด้นี่นี่เป็นผักแบบนี้
อยู่ช่วยกันได้ดีกว่า
ทางนี้ว่านผัก อืมออกละ ผักหอมบ่ ผักหอมกับผักกาดเนาะ นี่เห็นบ่เขียวๆนี่ แล้วก็อ้อมไว้จังในไก่เพิ่นสิมาลักกิน งามได้หว่านใส่โพนแบบนี้ค่ะ เศร้าก่อน จังใดเดี๋ยวเตยสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะบัดมันเป็นฮูปเป็นห้างขึ้นมาหลายกว่านี้แล้ว จังใดก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน สบายดี ไปเด้อบ๊ายบาย